เช้านี้
อีขวดใหม่ได้แล้วนะ
เฮเลโอเคลูกเช้านี้โอเค
เพราะว่ามันแบบกดแล้วมันกดไม่ลงหนูปวดแขน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้ลูกสาวกินเบอร์เกอร์หมูนะคะ แต่ว่าไม่มีผักนะคะเพื่อนๆ เบอร์เกอร์ลูกสาวชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเบอร์เกอร์หมู เดี๋ยวให้ลูกสาวพรีเซนเตอร์ลูบผมสักหน่อย
ไม่
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ เบอร์เกอร์หมู ลูกสาวชอบค่ะ ลูกสาวไม่หวีผมก็เอาเป็นว่า
หวีแล้ว
หวีแล้วนะคะ เรียวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ สดสะอาดอร่อย สมราคาสมน้ำสมเนื้อไม่ได้โม้ โอเคเพื่อนๆ จัดไปลูก ถือค่ะ Let's go ถือเอาเลย ไปห้าไปกินกันดีกว่า มีก็ยังกินพิซซ่าไม่อิ่มเลย
หวีตั้งแต่ข้างบนแล้วมือหนูเปียกแล้วหนูก็ให้มันติดที่มือ
โอเคค่ะ มา
หนูเก็บมาแล้วด้วย
เดี๋ยวจะตัดเบอร์เกอร์ให้ลูกนะคะ ให้ลูกสาว เพราะว่ามันใหญ่ไป ก็จะกดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมจิ้มไปเลยนะคะ แบบนี้นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นนะคะ โอเค อย่าเลื่อยนะคะ อย่าเลื่อย <laughs> อย่าเลื่อยนะคะ อย่าเลื่อย บอกว่าอย่าเลื่อย
ก็ไม่ได้เลื่อยหั่นอยู่
<laughs> โอเค เดี๋ยวให้ลูกสาวโฟกัสให้ดูสักครู่นะคะเดี๋ยวจะยกออกมาให้เพื่อนๆดู เข้ามาใกล้ๆเลย เข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ
ใกล้มากให้สิงเลยไหมคะ
นี่เป็นไงเพื่อนๆ น่ากินไหมคะโอเค เดี๋ยวให้ลูกสาวทานแล้วนะคะ จะกินหรือจะทานคะ
ได้หมดค่ะ
เอา for you เลย อ่ะ ลุยลูก